นี่ครับ โอเค
โลกากัน
กำลังสิ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเล่นทงจังหน่อย นี่ เห็น หัวหน้าเอียงกับหัวหน้าสันเพิ่นว่าพามากินปลาสันเพิ่นว่า จากจังไดบุนี่ นี่เครื่องมือเพิ่นกำลังหาอยู่ครับ บ่แม่นสาพื้นหรอกครับสาผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิว่ามารักษาปลาสาเพิ่นอีกว่าบ่แม่น นี่ครับ กำลังเอาแหนขึ้นครับแต่ว่าแหบ่มีหรอกเพิ่นว่าสิงุ้มปลาด้วยมือเปล่าให้เบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ สร้างเอียงว่าภาษาหยังปลาซั่นแล้วว่าตีนเหยียบๆก็ขึ้นหัวซะแล้วว่า นั่นพระเอก ใช่ล่ะ โอ้ <laughs> นี่ซั่นว่าพระเอียงว่าพระเอก เราแนะนำพระเอกให้แล้วว่า เพิ่นเอาซุ่มมานำมีซุ่มอยู่เพิ่นว่า ซุ่มคันมันอยู่บ้านเอาไว้ขังของขังเล่นพี่น้อง มื้อนี้เอามา ลักปลาซั่นเพิ่นว่า เพิ่นกำลังเอาแหนขึ้นอยู่ครับ นั่นหวัดดี
ไปใส่ยักษ์ตัวละ
โอ้หุ่นสร้างเอียงโชว์แล้วพุ่นครับนี่จับปลามือเปล่าเลย
มันสูงก็ผู้นายฉันนั่น
หัวหน้าสันเพียงไหนก็เลยจับคือสร้างเอียงไปแล้วเนี่ย มื้อนี้พามาเล่นทงครับมาหาปูหาปลาครับตามภาษาท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับอาจสิเห็นหลายๆแบบแนวคลิปก็ได้เพื่อว่าสิสร้างความบันเทิงจังน้อยพี่น้อง ให้พี่น้องไว้จำเจกับการทำงานครับ เฮ็ดงานไปนำครับหาอยู่หากินไปพร้อมพาลงไร่ลงนาลงทงครับไปพ้นมาอยู่บ้านตอนนี้ สร้างเอียงแล้วว่าพามาหาเหยียบปลายังขี้ตมแล้วว่า ปลามีอยู่สูงหม่องแล้วว่า หันอยู่หูเอื้อนปลาไหลแล้วว่า หันอยู่ในน้ำมันสิแล้วว่าปลาคอปลาเขียงแล้วว่า
ปลาเราเขาสัตว์ปีก
<laughs> นั่นนั่นนั่นอีกแล้วครับโอ้เต้นแล้ว ลงน้ำจากเลย เดี๋ยวสิเพื่อมาเบิ่งเทคนิคการหาปลาเพิ่นมื้อนี้เหมาสาเพิ่นครับมื้อนี้ สานี่เหมา5,000ครับจักสิคุ้มค่าบ่คุ้มค่าลองเหมาเบิ่งสนอก <laughs> กำลังลากเหนือขึ้นอยู่ พลังงานเจ็บปลากับเพียเบิ่งในเพียงพี่น้องว่าเสียลงจังน้อยเพื่อเสียให้น้ำมันตื่นสนอก <laughs> นี่ครับ ปีใหม่ให้คลิปไปแล้ว ซุ้มกล่องเข้าไปนะซุ้มกล่องเข้าไปนะ
แล้วใส่ล่ะ นี่ใส่ถังนี่ไว้ถังก็ ศึกษาเลย
ตัวหน่อยพุ่นนะ บ่เอาหลุดบ่เขียวแท้งเนาะ
ฟังเมืองในขู่ความ
โอ้ยเดี๋ยวไปเห็นอย่างเลี้ยงจะน้ำดำปื้อๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวที่น้ำกัน
ที่เราใจอยู่
โอ้ตัวใหญ่อยู่
ขาลงขึ้นนี้เราเลยฮะ
ตัวนี้ก็ใส่ดี
หน่อย
นี่ครับบังม่วงขี้หล่อนครับบ้านเฮาครับเนี่ย ม่วงขี้หล่อนซุปกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดเบิดอยู่หั่นพี่น้องนี่ ม่วงขี้หล่อนใบข้าว มานำกันพี่น้อง ให้พ้นกินจะอิ่มแล้วไหนโอ้ข้าวพวก ของเสียบ้านเฮา มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฮะ นั่น
ไปแหจี
ไปเหี่ยเลย โอ้ตัวนี้2 โลครึ่ง พวนโอ้
ตั้งแต่สั่งอ่อนเนาะ
คักคักคัก <laughs> นี่ โอ้คักแล้วคักแล้ว
เออพอได้กี้แล้ว
กี้ละ มันนี่กี้ปลาได้ป่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันนี่เผาเลยป่ะเนี่ย เตรียมแล้ว สังกะสีว่างมาแล้วเดี๋ยวสิมีไม้คมเหงมาอีกทีนึง นี่ครับ นั่น
อีกเอาอีก
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
โอ้
เผากันกลางขางสาเลยครับเนี่ยนี่ สาน้ำมือนี่มาเหรียญธง นี่ ห้วยเกลือ
โอ้เสียใช้กระต่ายเจ้าป่า
แม่นบ่ว่า
อีหลี ก็จะเอาเสียห้อยหลุดจอในกระปุก
จะรู้น้ำไปเลย
ปั้นขี้ต้มหมหมูได้เลย
อันหนึ่งกำลังเผาอยู่ตัวหนึ่งลงแล้วใส่เกลือใส่หยังละ จิ้ม นั่นเลย
หัวต้มกับหัวดอก แก้วขึ้นก็อย่างนั้น
ใส่นั่งเกลือ โอ้จิ้มบ่รส
มีแก้วอีกอยู่ มีพอละ
อันนี้จงไว้ถ้าปนซะเนี่ย นี่ครับ เอากัน แบบสดๆเลย โอ้ยจะปนตัวน้อยๆเนี่ย นี่ครับ โอเค
<laughs>
นี่ครับเขี่ยห้วยเลย สังสรรค์มาเขี่ยห้วยอย่างสี่เลยสดๆแบบนี้เลยแล้วว่ะ
สายบัวแดงไว้ดี
ยังค่อยแน่นอนฮะ
บัวแดงอ่ะ
อยู่ใส่อ่ะ
คือสายอยู่นานดิ
โอ้ เอาบ่ยายบ่แดง
โอ้สิต้มปลาแซ่บมั้งไงเว้ย เอาว่าสิแปลว่าแห่
เอา
โอ้เดี๋ยวผมกลับมาทำนี่แหละ
เป็นรถจักรยานย้อนบ้านสีชมพูบ้านว่าจะไปเข้าบ้าน
แม่นบ่ ไม่เห็นแล้ว
จักรยานอยู่เขาอยู่
อ้อมเถียงนาอยู่กับบ่มีฮอดเถียง
จักรยานเขาอยู่
ปีนี้ทีเดียวมั้ย
ลูกทุ่งลูกทุ่งครับมื้อนี้ กินบักม่วงสุกบักม่วงขี้หล่อนสุกกับเผาปลาครับมื้อนี้
อยู่เขตอืดอยากนี่ โลกากัน
กำลังสิ พริกครับ พริกปลา สั่งกุกเพิ่นมาจากพิเศษเนี่ย กุกแสบเพิ่นว่าซื้อแสบ <laughs> มาจากทางไหนก็เจ้า
อุบล
โอ้อุบลโอ้มาจากไกลมาจากทางอุบลเลย ต้นสำรับเลยเนี่ยมันอยู่ใกล้แม่น้ำมูลแม่นบ่
แม่น
แม่น้ำมูลแม่น้ำของ มาพี่น้องเอ้ยสดๆมื้อนี้สดๆบดไม่มีเพิ่นว่า กินกันแบบสดๆเลยเผากันแบบเห็นๆเลยพี่น้องมื้อนี้ เผากันแบบบ่มีญาติเลยมื้อนี้ สดคัก
เพิ่นสันไปเลยล่ะ แม่นบอกโอ้ยแม่นอย่างนี้คนบัดนี้ น้ำห้อยมาอยู่นี่
รถจอบลอยมั้ง ให้เดี๋ยวมันขึ้นหัวแล้วว่ะ จวกแล้วทางสันแล้วลงไป
เอ๊ะข้าวต้มบ่
เอาอยู่เหียอยู่ซุ่ม
หา เบิ่งอีกอยู่แล้วว่ะ เลี้ยงไหนเป็นคือวะหมูที่เหลือย่น หรือไว้แต่มันใครปีน่ะ ยังอยู่สันว่าสร้างสันว่ายังอยู่สัน เอาบ่เบิดดอกแล้วว่า ใกล้แล้วพี่น้อง ลูกทุ่งลูกทุ่งครับเนี่ยมื้อนี้ไปพ้นพามาทุ่งนามื้อนี้ออกทงหาปูหาปลา หัวหน้าสันแล้วมีปืนล้มมาไอ้ซักทีนึงเห็นว่าล้มเนี่ย
อันนี้ไม่ล้มตัวมันคอนกระแทกว้าว
ดึงล้ม อ๋อบ่เป็นล้ม
ปกติยิงตรงแล้วก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยอันนี้เกวัดหยังเนี่ย
วัดลมมันตัวนี้ข่อยปล่อยลมซ้ำนี่ปกติข่อยปล่อยอีหลิมปล่อย1,800นี่ปล่อย800
อ๋อ อ๋ออันนี้ปล่อย800
ปล่อยทีละ800 ไม่อยากปล่อยให้
อ๋อมันปรับล้มได้แล้วเวลาล้มเขาแบบไหนเฮ็ดจังไหน
นี่เลยเติมสูบไปที่นี่
อ๋อสูบใส่นี่
สูบไปนี่นี่ลมนี่
โอ้ล้มอยู่นี่ตอนนี้ล้มเหลือเท่าไหร่หูจักบ่ตอนเนี้ย นี่ติ
เลย อยู่2,000อยู่2,000น้อยๆมันเข็มละ1,000ได้เนี่ย
ถ้าเต็มนี่เท่าไหร่ โอ้เข็มละพัน
มัน6,000พอแล้ว
โอ้6,000ยิงดีเสีย6,000เนี่ย ถ้า
มันก็แล้วแต่ตัวคอนตัวนี้
อ๋อ
ได้เป็นร้อยพอแล้วเฮ็ดดีได้เป็นร้อยเทียบพอแล้ว
เอาลองดูตอนนี้ปล่อยล้มอยู่เท่าไหร่ก็
800
800เนาะ บ่ได้ปล่อยล้มเต็ม นี่ครับ
มันแห้ง
นี่แล้วสัก
ปกติมันแห้งจังเลย
นี่คือ
ปกติมันจะมีไก่ตัวนึงมาล็อกอยู่นี่คือล็อกก้นมันดึงมันข้างแล้วก็มา
อันนี้ท่านได้แล้ว 100% แม่นบ่อ๋อลองยิงดูบ่เนี่ยนี่ครับลองเบิ่งนี่เบิ่งครับลม นี่ครับ แห้งครับ โอ้
ยิงกบฟังตรงขามหวยไปได้แล้วเขาก็ยิงได้เลย
ยิงเลยอยากไกลแล้วอ่ะ
เขาจะเอากล้องมาติดเลย
ใส่กล้องติดกล้องเลยพร้อม
แต่พอท่านแล้วเขายังยิงได้เนาะ มึงตามกล้องก็พุ่นละตรงขามมันตั้งตัววงก็ใส่แล้วแบบตัวละ
โอ้ แน่นอน นี่ครับ
เอาลองมึงก้อนขี้ดินถือว่า จะลูกพุมึง
ไป
เอาลองใส่ลูกมันดู
โอ้ลมโดนตัวเลย
นี่แล้ว
ลูกพุละ
ยิงก่อนกินให้ได้เลย
งานแล้วก้อนขี้ดินละ
โอ้ลงไหลลงผัดไป ต้องไหลลงลึกเด้อ ลูกมันหลวมจังวะอยู่
ลูกหลวม
เดี๋ยวลูกมันนี่อยู่สิ
อ๋อ
ลูกว่าเนียนไปเดียวดิ
มันต้องเขาเลิกน้ำตรงแง่เขามาส่งมาอยู่เพีย จะไปส่งไปเลิกแล้ว
เบิ่งปืนล้มเพิ่นแล้วหาอยู่หากินครับอันเนี้ยเป็นการ
มันหลวมข่อยหัวตะพันลงนี่คือ
เฮ็ดขึ้นเอง ปรับใส่ขึ้นเองแล้วก็เอานี่แหละเอาเล็กไอ้
เฮีย
อันนี้เป็นลูกนั่น
เอาสี่รถมาหัดเปีย
หัวสี่หัวสี่
เป็นหัวซี่
เฮีย ปกติก็มันต้องแง่ส่งเข้าไปไม่อยู่พี่เปียมันค่อยได้ตำแหน่งมัน
ต้องลงเลิก
มีไม่ยังบ่สิ
นี่ครับเป็นเล็กนี่ที่เรามาเฮ็ดนี่ครับเนี่ยเฮ้ยขอเบิ่งเลยนะ
สมผูบ่มีบ่
นี่ครับนี่
มันได้แล้วมันดึงมาดิมันก็มาค้างเป็นเดียวอยู่นี่นะแล้วก็กดไกล
เป็นเหล็ก อ๋อ
มันที่ปัญหาคือข่อยมันหนักมันอยู่นี่ข่อยเลยแต่งมาข่อยเฮ็ดคือเกียร์โยงมาเพีย
อ๋อ
เห็นว่ากดอยู่พี่ให้มันได้ตำแหน่งมันถ้าเกิดมาอยู่ปกติคนนี้มันหนักกว่ามันเลยตัดเราออกเลยมันหนักผม เห็นดีมันกดอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
กดอยู่นี่มันบ่ได้ส่วน
เดี๋ยวนี้กดใส่ตอนนี้กดใส่
ตัวนี้ข่อยปล่อยเฮ็ดก็ยังปืนปากกาเลย
อ๋อเนี่ยแบบนี้
เอามาข้างนี่ไว้เอามือสูบเอาซื้อ
เอาข้างละอ๋อมือลั่นนี่ซื่อลองลั่นมึงดู นะครับลั่นนี่ซื่อโอเคโอ้แน่นอนนี่ทันแล้ว ในทีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปลาช่อน จุน้ำกันพี่น้องมาเนี่ย กินกันแบบบ้านๆครับเนี่ย
เดี๋ยวไรก็ ไม่บาแล้วปลาคอสองตัวปลาดุกสองตัว เมื่อวาน งั้นบางเฮียกินบอนยุบยุบบอนบึ้ม้บึ้มคือซั่นบอนกับปลาตัวเก่าตัวบอนแต่มันเป็นปลาหลายตัวเด้อ
โอ
เห็นว่าปลาบอนหลายซั่นกับปลาตัวเดียวกับบอนหลายเดียวว่าล่ะ
ตัวเดียวบ่อนมันอยู่ติ
วันแล้ววันอีกว่าปลาหลายนะสูบ ปลาดุกสองตัวปลาคอสองตัว
โอ้
ปลาขาว
โอ้เนาะ
หึ อีหยัง
อะไรมาล้วงเนาะ
คนน่ะเราค่ะขาว
นะตั้งนี่ก็สิลิ้นจะเจียวเด้อ
เกี่ยวหน่อยมานำ
มา
มา
พี่น้อง ทางสันกำลังกินนี่แซ่บๆแล้วว่า
โอเค
หมูหาปลา แต่ดูลองไข่มึงเด้อกับใส่เนี่ยมันคือโพดเหรอ
มันสิหนาวบ่ว่าติ
อย่างมันบ่หนาวติ
<laughs> อยากให้มันหนาว
ใส่ปลาเข้ามาหนาว
ไข่ปลาพี่น้องเอ้ยนี่
กินแล้วหนาว
ใส่ปลา
นี่เอา
เดี๋ยวมันหนาวเข้ามา หนาวเจียวดอก
พี่น้องนี่ โอ้คนเอายกเลยมาเลยยัง กำลังลงมือพอดีเลย โอ้เลย ไหลบัวมาเอาเอียงเลยไหลบัวแดงมา ปัดตัวปัดตัว อยากกินอะไรอย่างว่าโอ้เสียบผักว่ะ
แซ่บบ่ขนาดนั้น
มา นี่เอาแล้วยกก่อนนะยกก่อนเอายกก่อน
ยัง
ยกก่อนยกก่อนนั่น นั่นใครเหยียกเอายกก่อน มันต้องแบบนี้นะบ้านเฮาลูกทุ่งลูกทุ่ง
พุ่งมากินเด้อ
กินกันแบบลูกทุ่งเลยครับมื้อนี้
เดี๋ยวกินแบบเป็นพยาธิ
คักคัก โอ้คักคักพี่น้องเลย
บักอ้วนมันขวางทางเขาเขาไม่อยู่เขาโอ้ย
<laughs>
เต็มพื้นเลยเว้ย
นี่ นั่นสีรสเลยครับเนี่ยแซ่บคักเลยโอ้มาจากภาคเลยนะ
ลงไปเมียบไปน้ำปูดขึ้นเนาะ
แม่นนะ
ตาเห็นตัวเลย
มึงไปจับตัวน้ำมองสันให้เพิ่นนั่นที่น่ะ
เอามากินพี่น้อง
ตัวน้อยๆอ่ะ
ใส่ยัง
สันเอาหน่วย
ไปตัดหมกม่วง
มันขูลงบนตัวนี่ ฮะเขามา
เอาเฮ้ย
ตัดหมกม่วงมันสิบ่
กินไปแน่แล้ว อ๋อ
นั่งมากินดีๆยัง
นั่ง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 เลยนั่งเลยเอาลวด
กิน อย่ามาเอาหนวดนะ มันธรรมดาเลยมันลูกทุ่ง แซ่บๆคักเลยนี่แม่ปัดโต
ห้องใบตองที
พี่น้องเอ้ยไม่อยากเว้าดอกแซ่บคัก
ไปกินปีละเที่ยงได้บ่ติ
พี่ละเทียงเนี่ยสดๆแบบเนี้ย
เอาลงน่ะ เอาละบ่นี่
หนานี่นะหนาสงกรานต์เนาะเพิ่นหาปูปลากันเนาะ
พอรถ
อืม
นี่ดาดไปน้ำพี่น้อง ดาดไปพร้อมจุไปน้ำ โอ้ มีความสุขพี่น้องเอ้ยกลับบ้านสงกรานต์กันเลยกินปูกินปลาหน่อยหลายบ่สำคัญอยู่ที่ ความสุขอยู่ที่ใจพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ตัวน้อยเสียบคือกันพี่น้องตัวน้อยเสียงหวานดีคักเนี่ย
แรงเสียปูจะเอาสั่งจากโล
จัดมาเลย
อยากรู้อ่ะ
ยัง
<laughs>
โอ้ยหลายอย่างเยอะปูไปอยู่ รู้ยัง
เด็ดหมดตัวละโลดเดียว
คักเนี่ยพี่น้องเลย
กินหมูมันหลาย มึงคือนอนหลับเป็นได้กินหมูห้องเช้าอยู่
แน่นอนแน่นอน
นอนหน้า เห็นหมูห้อง แต่คือยังไม่นอนหลับเป็นได้เด่น
หาตัวคนไหน
ขาคุดอยู่
บรรยากาศท้องทุ่งบรรยากาศท้องนาพี่น้อง กินกันแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งกินกันแบบไอ้น้อง เผาปลาครับมื้อนี้ ยอดหอยพ้นพามาเหรียญทงเหรียญท่า กินกันแบบ
ต้องถามจวน
นั่น พ่อไปใส่อ่ะหัด คือว่าสิออกมา เด็ดใส่มึงนะย่างจับหัวมึงด้วย เนี่ยดึงหัวมึงนะโอ้เนี่ย มาพี่น้อง ผู้ใหญ่กินใส่มันค่อยหนาวเด็กน้อยกินใส่มันหนาวอย่ากินเถอะเอาเลย ครับ โอ้มา
นี่เด้อเขา เขาปันกิน
โอ้เสียบครับ แจกผักแจกเนี่ยพี่น้องให้บรรยากาศพร้อม โอเค
แล้วมีมาได้แล่นพี่น้องแล่น
สวัสดีครับพี่น้องหลังจากกินปลาเผาปลาอย่างแล้วเมื่อนี้มาสาตอนนี้ สาพยพลเนี่ยก็ได้ครับนี่ อีกสาหนึ่ง เมื่อนี้พอดีมาเห็นมิมครับเนี่ย สั่งอย่างกำลังใส่ปลาไหลอยู่ นี่ครับ กำลังใส่ปลาไหลอยู่
ล้มสิเป่ายาสูบไปทางไหน
นี่เบ็ดมันใส่ปลาไหลอยู่กำลังมีหูสิยัง สั่งอย่างกำลังใส่ปลาไหลอยู่
บ่ใส่คนปิวมาหา
บรรยากาศ ตรงไหนตรงหน้าครับ
นี่
นี่เลย
นี่ครับ อันนี้ห้างมิมครับ
ไปตามของคนนี่เลย
เอาอยู่มันคือมีติมันคือมีเป็นแฟนเนาะ
นี่ครับห้างมิม
ปลาไหลขึ้น ผมมีคนยักเรามันได้
น้ำหลายค่ะ
กินฮอตเบ็ดพร้อม
อยู่ตรงหน้าครับนี่ สา น้ำใสแก้วเลยนี่ครับนี่สาลาหน่อยครับนี่ ฟังหูรถผมจอดคน นี่ต้นนี้ก็งามครับต้นไฮนี่ต้นโพไฮนี่ครับนี่ งามครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าอันนี้สาหน้าลางครับ นั่นเลิกครับนี่เลิก8 เมตรกับ10 เมตร แล้วน้ำใสแก้วเลยครับไว้จะเฮ็ดนาครับน้ำไว้สูบใส่เข่าใส่หยังครับนี่ ตะกี้นี่ปลาหนองนี่ปลาคอมีตัวใหญ่เนาะสร้างเอียงกันบ่ สร้างเอียงเคยมาขี่เหรียญอยู่ <laughs> มีคลิปเก่าๆอยู่ เด็ดท้ายไปอยู่ คลิปเก่าเด็ดท้ายไปอยู่เห็นอยู่พี่ ปลาบ่อนนะครับมีอยู่ครับปลามันเลิกครับ
มันหลอกไม่น้อยทีเนาะ
อันนี้มันหลอกไหมตะกี้มันเป็นสาบ่ใหญ่ปานนี้
อยู่ห่างกันด้วยล่ะ อันนี้น้อยมันอยู่ห่างกันกับวันนี้
ที่เป็นกลางแสงนั่นน่ะ
ห่างกันเลยน่ะนี่มันเรา
นี่ครับทางสันกำลังพ่น นิ่มอยู่
คนพอได้แต่คนไปทั้ง
พ่นบ่ฮอดแล้วว่ะ ล้ม หางมิ่มเนี่ยครับ อย่างกำลังหาหูปลาไหลอยู่ ทางสันระยะพ่นบ่ถึงนั่นว่ะ ทางสันเดี๋ยวไฟ อูด มีไหมยาย มีมันไหล ออกมาพุ่นอ่ะ ไปไกลๆพุ่น ทางสันกำลังอูดอยู่ ทางสันกำลังอูดครับ
สิงัวแห้งบ่มีบ่
บ่ได้ไฟลวงครับพี่น้อง ต้องหาวิธีใหม่ สร้างสรรค์กำลังเอาไอ้ เลื่อยน้อยๆตัดเอาเลยครับนี่บ่พ้นเลยเรา พ้นบ่ถึงหันว่าเรา เลื่อยน้อยตัดเอาเลย ย่างออกระยะไกลจังหน่อย งานอยู่ต่ำๆครับมิ่มธรรมชาติครับนี่มิ่มธรรมชาติ เราเลื่อยหน่อยตัดเลย ได้ละขาดลงมาแล้ว ยุ่งงาไม่แห้งถือมันตัดไปแล้ว โอ้ บ่กล้าเข้าใกล้พี่น้องเบิ่งไกลๆ ผู้เพิ่นกล้าเอาเพิ่นก็ เอายาพ่นเอาเลยหักงาเอาเลยบางหนึ่ง มันอยู่ต่ำๆ เอาแม่คือกวาดกันนี่แท้คือบ่พ่นอย่างนะ โอ้ย ปวดแม่นออกเนี่ย ย่านเนี่ย นี่ครับ ปวดแมวออกแล้ว สร้างสรรค์แล้วกำลังปวดแมว <laughs> จีบเด็ดแล้วเนี่ย
เป็นตัวอ่อนมัน
บ่
เป็นตัว
นี่ครับสร้างสรรค์คู
ตอดแล้วก็ชอบตอดแล้ว
แมวออกแล้วครับ
เอาถือเอาตัวเจ้าไป
ย่าน นี่
โอ้น้ำหวานเต็มมันย้ำนี่ย้ำมันหวานเนี่ย
เดือนห้า นี่ครับน้ำเดือนห้า นี่สร้างสรรค์ แล้ว
ยี่กินเบิดแล้วปลา
ตัดเอาหนึ่ง สร้างสรรค์กำลังเคลียร์แม่อยู่
หน้าไม่แห้ง พ่นยาออกน้ำ
จับหมองหนึ่งมือไปตัดไว้หมองหนึ่งไว้หมองคนตัดไว้ที่ผม
เลื่อยทางนั้นออกได้หรือยัง
อยากว่าจะเยอะนี่ก็เป็น
บ่เลื่อยทางคุณไม่ตั้งหาก
มันเป็นแล้วมัน
ในห้างมันสิหลุด เหลือว่ามีถุงมือ มันเป็น
หัวน้ำเต็มดีอ้าว
ปลายมันแห้งแล้ว
หัวน้ำเต็มดีครับ
เนี่ยตัด เนี่ยมันเกิดตัดก็ขาดเลย
จอดเราเฮาสิถือจังไดไป
ถือทั้งพี่ตัวบัด
บ่มีหม้องถือ
นี่ตัดทั้งพี่ตัวเนี่ย มาต้องมึงขาดเลย
เอาไปแล้วสิจับไว้เอามา
เอาไฟเชี่ยวไปเอาเดี๋ยวที่เบิดเอาละเอาเพียง มาต่อเดี๋ยวละ ต่อมาต่อตั้งแต่ขาดที่แรกผมเดี๋ยว
<laughs>
ขี้ปลา
นี่ครับ ไปแมวแล้ว กำลังปูนเลย หัวน้ำเต็มครับนี่ โอเค